สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel กอน OTG นะครับผม วันนี้ก็ผมก็มาส่งมาส่งผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมนู้นนี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ฝนนะดู ฝน โอ้โห ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอขับรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันเจอกัน ที่สายบุรีเลยนะครับ ไปส่งที่สายบุรีนะครับโอเคครับ เจอกันครับ โอเคนะครับทุกคนลุยต่อนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังขับรถนะลุยต่อลุยต่อนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับ บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีสายบุรีนะครับ โอ้โห ฝนอย่างหนักเลยนะครับ อันนี้ก็กำลังรอเขามาครับเขาแวะไปซื้อขนมหวานนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะครับโอเคครับผมไม่อยากถ่ายนะครับพอดีว่ามันยากนะครับโอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนผ้าคลุมทั้งหมด เจ็ดร้อยเอ้ยหนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับมือสองนะครับแต่เขาให้ สองร้อยนะครับ โคตรดีเลย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ โอ้โห ผมว่าน่าจะท่วมนะน้ำน่ะ ฝนตลอดเลยไม่หยุด ดู ตอนนี้ก็อยู่หน้าบิ๊กซีนะ โอ้โห มากับรถด้วย
วิ่ง วิ่งวิ่ง
โอเคนะครับก็ เพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย